ค่ะนะคะ อยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะคะกราบขอบพระคุณผลไม้นะคะออเดอร์ผลไม้จากคุณพ่อนอกเหตุนะคะ คุณพ่อจ๋าที่เมตตานะคะ ผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้นะคะ คุณพ่อ
6ครับ8ครับ
นี่มาค่ำนะคะ คุณพ่อจ๋าพาตัวเล็กไปหาหมอเพิ่งกลับมานะคะ ก็มาป้อนออเดอร์ให้กุ๊กกิ๊กก่อนนะคะ ขอบคุณคุณพ่อที่เมตตานะคะ
4ครับ
คะแนนนะคะ ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะแม่ขวัญก็จัดป้อนผลไม้ให้น้องเลยนะคะ คุณพ่อจ้าขอให้คุณพ่อนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
20ครับ22ครับ24ครับ
ขอบคุณนะคะ คุณพ่อจ้าขอบคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆนะคะ คุณพ่อขอให้คุณพ่อรวยๆเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปนะคะ คุณพ่อจ๋าขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณคุณพ่อนอกเหตุเป็นอย่างสูงนะคะ คุณพ่อจ๋าที่เมตตาผลไม้ให้กับน้องนะคะ ตอนเย็นนะคะ วันนี้ก็จะกินค่ำหน่อยนะคะ พ่อจ๋าเพราะว่าพาตัวเล็กเพิ่งกลับมาจากหาหมอมานะคะ วันนี้ก็ให้แม่ปอนออเดอร์ของกุ๊กกิ๊กตอนเย็นนะคะ ขอบคุณคุณพ่อนอกเหตุที่เมตตาที่เอ็นดูกุ๊กกิ๊กเรื่อยมานะคะ คุณพ่อจ๋าขอให้คุณพ่อมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพ่อจ๋าเดินทางไปทางไหนก็ขอให้คุณพ่อท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ คุณพ่อท่านหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ พระครูประกำช้างปกปักรักษาคุณคุ้มครองคุณพ่อนะคะ คุณพ่อจ๋ากราบขอบพระคุณผลไม้หวานๆจากคุณพ่อท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆของเรานะคะ คุณพ่อจ๋าขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมานะคะ คุณพ่อพระครูประกำช้างปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ คุณพ่อจ๋าคุณพ่อรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะกราบขอบพระคุณในความรักความเมตตานะคะ คุณพ่อจ๋าที่มอบให้กุ๊กกิ๊กเลยมานะคะ คุณพ่อกุ๊กกิ๊กกินแซบในยามค่ำนะคะ แม่พ่อจ๋ามืดเลยวันนี้ ปกติกุ๊กกิ๊กกลับมาจากเลิกงานนะคะ ก็จะได้ทานผลไม้วันนี้ได้ทานมืดนะคะ ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆก็ได้ทานนะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กยืนมองผลไม้ตั้งนานนะคะแม่พ่อเพราะว่าแม่ควานจัดผลไม้ไว้แล้วก็พาตัวเล็กไปหาหมอก่อนนะยืนมองผลไม้นะคะ กลับมาก็ได้ทานกุ๊กกิ๊กว่ารีบสวัสดีเลยนะคะพ่อจ๋าขอบคุณคุณพ่อมากๆนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กได้ทานวันนี้นะคะ ขอให้พ่อรวยๆเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปนะคะ คุณพ่อจ๋าคุณพ่อดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่ควานขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้กุ๊กกิ๊กทานไปเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามน้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณออเดอร์จากคุณพ่อนอกเหตุท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาน้องนะคะ คุณพ่อจ๋ากราบขอบพระคุณคุณพ่อมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ